ในยุคหินเพื่อจะตอบข้อสอบได้เร็วกว่าคนอื่น ผู้เข้าสอบต่างลับดินสอให้แหลม กรรมการคุมสอบพลิกนาฬิกาทรายการสอบเริ่มทันทีสำหรับบาร์นี่ข้อสอบนี้ง่ายมากเขาคิดว่าแม้แต่ลิงยังทำได้ ในการสอบมีลิงตัวหนึ่งกำลังตอบคำถามอย่างคล่องแคล่วชายอีกคนพยายามลอกคำตอบจากลิงแต่มันรีบบังข้อสอบไว้เฟรสเริ่มเครียดเพราะทำไม่ได้เลยแต่แล้วเขานึกถึงสูตรลับข้อสอบที่เคยได้ยินว่า ยาวสามสั้นหนึ่งเลือกคำตอบที่สั้นที่สุด สั้นสามยาวหนึ่งเลือกยาวที่สุด เขาจึงเริ่มใช้สูตรนั้นตอบทุกข้อจนในที่สุดก็ทำข้อสอบเสร็จก่อนจะยื่นแผ่นคำตอบเพื่อนของเขาบาร์นี่บังเอิญเห็นและรู้ทันทีว่าคำตอบของเฟรสผิดหมด เขานึกถึงเรื่องที่เฟรสเคยให้ยืมเงินมาก่อน จึงแอบสลับแผ่นคำตอบให้อย่างเงียบๆผลสอบประกาศออกมาในไม่ช้าเฟรสได้อันดับหนึ่ง เขาตื่นเต้นมากไม่อยากเชื่อเลยว่าตัวเองจะทำได้ในที่สุดเขาก็ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของชีวิต เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานกลุ่มบริษัททันที วันแรกของการทำงานเขาได้ออฟฟิศหรูพร้อมผู้ช่วยส่วนตัวระดับ high class และเมื่อเริ่มงานในออฟฟิศใหม่เขารีบจัดการสิ่งแรกทันที นั่นคือการไล่บาร์นี่ออก เพราะบาร์นี่มีผลคะแนนต่ำทำให้ดูแย่ในสายตาคนอื่นบาร์นี่ผู้ซื่อสัตย์ต้องกลายเป็นคนล้างเท้าให้คนอื่น แม้ผู้จัดการจะรู้ดีว่าเฟรสมีปัญหาเรื่องเงินแต่ก็ยังให้เงินล่วงหน้าหนึ่งปีเต็ม เฟรสไม่รอช้ารีบไปโชว์รูมรถขายรถเก่า แล้วซื้อซุปเปอร์คาร์กลับบ้าน บ้านเก่าพังๆก็ถูกแทนที่ด้วยคฤหาสน์หรูชีวิตของเขาพลิกจากศูนย์กลายเป็นจุดสูงสุดในพริบตา